น่ารักไหมน่ารักมากเธอฉันจะบอกให้ถึงมันกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วแต่การซื้ออะแต่การซื้อกระเป๋าขนขนที่ถูกต้องคือซื้อหน้าร้อนเพราะอะไรราคามันจะลงมาแล้วเราก็จับต้องได้แล้วพอสิ้นปีเราก็จะได้กระเป๋าแบบหน้าหนาวในการไปท่องเที่ยว
ขอขอเป็นอันนี้ดีกว่า
นี่คือการช้อปปิ้งที่ถูกต้องช้อปปิ้งให้มันผิดฤดูกาลไปให้หมด นี่แหละ เอ้าหรือไม่จริง
เออจริง
ถูกต้อง
อันนี้ราคา
น้ำตาลเทรนปีนี้ด้วย
ไหน ราคากำลังจะมาครับขอ มามาหรือยังเอ่ย มาแล้วลดไปเลยพันหนึ่งเห็นไหมครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบบาทใครจะเอากดจ่ายเงินได้เลยรุ่นนี้ราคาดีมาก ฮอตร้อยสามห้าแล้ว
ส่งพระไอ
ทุกคนใครอ่ะเป็นสายคารินอยู่แล้วนะวันนี้ทุกคนได้ราคาที่คุ้มมากจริงๆเอาไปใช้ได้เลยครับ
คุณแม่
ทุกคนจ่ายเงินให้หน่อยนะครับเดี๋ยวคือถ้าใครจ่ายเงินก่อนมันถึงจะได้ของเพราะของอ่ะมันมีจำกัดจำนวนชิ้นเนาะเดี๋ยวมันจะหมดครับเดี๋ยวมันจะหมด
ไอแล้วตอนเนี้ย ฮะ
จริง ยอดยังวิ่งไม่ยอมหยุดเลย
เราต้องไปไล่ที่ห้างแล้วล่ะค่ะ
ไม่ ทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับ
กิฟก็ยังไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะ พยายามหาสินค้า
อยากได้กิฟ
แบบที่มันแบบโอเคราคาโอเคอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเนาะ
ห้าล้าน
อ่ะพี่ภูไทยแล้วอ่ะพี่ภูไทยอ่ะไทย
รอดอะ เมอรี่น่ารักมากเดี๋ยวจะเห็นหนูถือ
พี่ภูจะไปลงค่ะ เจ็ดจุดห้า ล้านของพี่ มันกำลังจะเข้าที่ เจ็ดจุดห้า ล้านค่ะ อีกติ๊กเดียว
อ้าว
มาแล้ว
มาแล้ว
เย้ เจ็ดจุดห้า ล้าน เดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อย
เราก็เราถ่ายรูปกันเลยดีกว่าค่ะเธอรีบกด ยังไม่ได้ลงไลฟ์เร็วๆ
มามาเราจะถ่ายรูปรวมใช่ไหม
มาเราถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ
มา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  ทุกคนราคามันยังเป็น flash sale อยู่นะลงไลฟ์มันจะเด้งนะครับใครจะเอากดได้เลย
เร็ว เร็วเร็วเร็ว จอยอีกรอบมันไม่ได้แล้วแม่มันเติมไม่ได้แล้วเติมจอยได้เหรอคะ
ถ่ายไปด้วย
เติมได้เหรอเติมไปเลยแอบเติมเร็วๆเดี๋ยวเขาเติมจอยให้พี่เก่งปักจอยไว้หน่อยเร็วเดี๋ยวเราถ่ายรูปตอนนี้กำลังถ่ายรูปไม่ได้เตรียมกลับบ้านแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
เดินเดินเดินไปเลย
จอยตะกร้าเท่าไหร่ครับ
ตัวยังไม่หมดนะ
ตะกร้าเท่าไหร่ครับ
เหลือแต่สีเทาไง
ทุกคนของในตะกร้าราคา
ยุง
เดี๋ยวนะดูให้
พี่เก่งจอยตะกร้าอะไรคะ
ตะกร้าสิบเจ็ดครับ
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไม่เห็น
จอยอ่ะราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นี่ราคาแฟลตนะครับกดได้นะ
อยู่ไปเรื่อยๆแล้วเดินกลับ
เอาไหมขอขอตัวโชว์ทั้งหมด
พี่บุ๋ม
จะเดินไปด้วย
พี่ขอภาพนิ่งอีกรูปหนึ่งเลย
ถ่ายนี้ก่อนไหม
ขอขอขอรูปเดียวเราเราได้
อ๋อ
ว่า
จอยังกดได้นะคะ
ถ่ายเลยค่ะ
จอยัง
จอยยังกดได้นะ
จอยได้ยกหมดสีขาว
วิอ่ะเติม
สีขาวหมด หมดแต่สีขาวเร็วๆจอยใส่ iPad ได้แต่ว่าจะโผล่มานิดนึง กำลังกลับบ้านนะ
โอเค เราเราไม่ถ่ายรวมเนาะถ่ายรวมสิมาสิ มา
เออเข้าไปได้เลยนะคะ
ได้ ขอ ขอเอาถ่ายด้วยได้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวขอเห็นป้ายคารินด้วยนะคะ
นี่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ เห็นป้ายคารินด้วย โอเค
ค่ะ
งั้นเรางั้นเราถ่ายเลยไหมคะ
ทุกคนเนี่ย
จ่ายเงินไม่ได้ใช่ไหมแม่เป็นเหมือนหนูเลยหน่อยอ่ะ ขอเมอรี่เมอรี่ราคาถูกมากแล้วราคาหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่คือนี่เลยนะเมอรี่อ่ะ
ตะกร้าหนึ่งครับ
สองสองพันกว่าบาท เมอรี่เหลือพันกว่าบาทมัน หิ้วไปงานซื้อสวยมาก หิ้ว